สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท้าลองท้ารวยอยู่กับเราสองคนเช่นเคยนะครับ
ท้าลองท้ารวย
ผมชาวลิตโลหิตจันทร์ชาวครับ
และเจนนี่เกสรราชรองเมืองค่ะ
เจนนี่ครับวันนี้แหละพี่มีอะไรมานำเสนอแบบเด็ดมากเลย
มาเอามาฝากน้องเปล่า
ฝากแน่นอนเจนนี่ต้องชอบแน่ๆเพราะเจนนี่ไม่เคยหน้าสดเลย
จริงอ่ะ ใช่
<laughs> หมายความว่าเจนนี่เนี่ยผู้หญิงทุกคนนะครับจะต้องมีการเสริมเติมแต่งไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง
<laughs> ถูกต้อง โอ้ถ้าเกิดจะให้ออกบ้านหน้าสดนี่ไม่ออกดีกว่า
เนาะเพราะออกไปก็ต้องถ่ายรูปเช็คอินเราต้องดูดีตลอดเวลาถูกไหมครับ
อืม ใช่ ใช่ มันต้องอย่างน้อยก็ต้องมีแบบ blush on มีอายแชโดว์นิดๆ ปากต้องแบบเรื่อยๆอะไรอย่างงี้
แต่ถามว่าเดี๋ยวนี้เวลาจะใช้ของดีทีนึงเนี่ยโอ้โหเจนนี่ไปเคาน์เตอร์แบรนด์ทีนึงหมดตังค์เยอะไหม
อ่วมนะอ่วมนะ แค่หลุมหลุมเล็กๆเนี่ยก็เกือบพันแล้วอ่ะ
หมายถึงสีเดียวคุณผู้ชม
ใช่หมายถึงอายแชโดว์นะ
เป็นพัน
ถูก
แต่วันนี้ครับมีของดีของจากอเมริกา
จริงอ่ะ
ถูกต้อง
ถูกปะ
ดังที่อเมริกาแล้วก็นำเข้าไทยแล้ว
ราคาถูกไหมอ่ะ
เจ้าเดียว
เป็นห่วงเรื่องราคา
ราคาถูกไหมราคาถูกไหมเอาเป็นว่าถ้าเกิดคำนวณสีแล้วเนี่ยนะต่อสีนะ
อืม
สักแบงค์20ก็คงพอมีตังทอนด้วย
จริงเหรอ
ฟังดูเหมือนถูกไม่น่าใช้อีก
เฮ้ยแบบเทียบเท่าเคาน์เตอร์แบรนด์แล้วราคานี้หาไปได้อีกแล้วนะ
<laughs> ถูกต้อง
อันนี้อย่ามาอำลองเล่นนะไม่ใช่เรื่องเล่นนะ
อันนี้ไม่ใช่ถูกนะครับเรียกว่าคุ้มค่าจะดีกว่าเพราะว่าอยู่ที่อเมริกาโด่งดังมากแล้วมีคนนำเข้ามาแล้วก็มาอยู่ในจอแอนคอยแล้ว
อืม ดังที่อเมริกาด้วยอ่ะ
ถูกต้องครับผม
โอ้โห
search Google ได้เลยอยากรู้เป็นยี่ห้ออะไรเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามชมครับ
มีอะไรบ้างอะอายแชโดว์ลิปสติกไหม
มีหลายอย่าง blush on มี
อ๋อ
กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการท้าลองท้ารวยนะครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของการที่จะทำให้เรานั้นดูดีได้นะครับทุกวันนี้แน่นอนว่าการแต่งหน้าเป็นเรื่องสำคัญว่าจะเป็นเรื่องของผู้หญิงผู้ชายนะครับเดี๋ยวนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติมากโดยเฉพาะบางคนนะฮะที่อาจจะไม่ได้มีวัตถุดิบอะไรจากพ่อแม่ที่ให้มาเยอะมากแต่เดี๋ยวนี้เทคนิคต่างๆตัวช่วยต่างๆมันช่วยให้เราดูดีได้ขึ้นได้จริงๆนะครับวันนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะฮะนั่นคือท่านแรกคุณปารมีจันทร์สมคอยและคุณอธิษฐานคำพวงจากประธานกรรมการบริษัทเพียวคอสเมติกจำกัดนั่งอยู่กับเราตรงนี้สวยๆทั้งสองคนแล้วครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ค่ะสวัสดีค่
เป็นไง
ะ
ะ
เดี๋ยวก่อนนะขอเงียบๆนั่งมองหน้า
ะ
อื
ก่อนนิดนึง <laughs>
มอยากเยอะมาเลย สวยมากทั้งคู่เลยค่ะ
ตายแล้ว นะขออนุญาตเรียกชื่อเล่นแล้วกันนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ได้ค่ะคุณนัทค่ะ
คุณนัทแล้วก็
คุณนัทแล้วก็
ปาค่ะ
คุณปลาอืม
คุณปานะครับทั้งสองท่านไงไปต่อไม่ถูกเลยคุณผู้ชมเอ้ยให้กล้องดูชัดๆก่อนนี่นะเป็นไง
ไปต่อไม่ถูกเลย
อ่ะพอใจยัง
เขินเขิน
<laughs> พอใจแล้วอ่ะ
เอาซะแขกรับเชิญนั่งเขินเลย
ใช่เขินเลยอ่ะเมื่อกี้นี้ผมบอกคุณผู้ชมไปแล้วแหละผมเองเป็นผู้ชายก็อาจจะไม่ได้อะไรมากแต่
อ่า ค่ะ
เท่าที่ส่วนตัวประสบการณ์เนี่ยเราดูในโซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้มันมีบ่อยมากเลยนะที่แบบว่าเอาดาราเกาหลีมาแล้วแบบมีแต่งกับไม่แต่งโอ้โหเครื่องสำอางมัน
อ่า อ้าว
magic ขนาดนั้นอ่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
มันเหมือนมายากลนะน้องนัท
ใช่ค่ะ มันเปลี่ยนผีเป็นคนได้เลยค่ะ
ใช่ทำได้ขนาดนั้นเลย
ใช่ ถูกต้องอย่างเราไปเที่ยวกลางคืนอย่างเงี้ยเขาบอกว่ากลางคืนเหมือนฝันกลางวันเหมือนผี
เหมือน
แต่คำ
ก็
อันนี้จริงอันนี้
พูดนี้จริงๆนะคะ
จริงไหม
จริง
โอเคแต่เราไม่ได้ว่าแต่ละคน
พอไฟเปิดนี่ต้องรีบเดินออกจากผับ
ใช่ไหมนึกว่ารีบไปไหนไม่ใช่หญิงไม่ให้เบอร์
ไปเติมหน้า
ก้มหน้าก้มตาเดินเดี๋ยวความจริงปรากฏอะไรอย่างเงี้ย
นะไฟมันสว่าง แต่ว่าเรื่องของวัตถุดิบก็คือวัตถุดิบพ่อแม่ให้มานั้นส่วนหนึ่งแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีทางออกกับผู้หญิงหมดแล้วถูกไหมฮะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็คือโฟกัสไปที่เรื่องของการแต่งหน้าดังนั้นวันนี้คุณปลากับคุณนัทก็เลยมีของมาให้เราได้ภาคภูมิได้นำเสนอเป็นส่วนหนึ่งของ Joy and Coin แล้วใช
อืม ภาคภูมิเจ้าภาคภูมิเชียว่ นะ
นานๆที Joy and Coin เราจะได้มา present เครื่องสำอางแบบนี้
ถูกต้องค่ะ
วันนี้มีอะไรมานำเสนอครับ
ค่ะ ค่ะก็เครื่องสำอางที่เรานำเข้ามานะคะตอนนี้ก็จะมีเป็นตัว
ครับ
เซต palette eyeshadow ค่ะ
ค่ะอายแชโดว์
ใช่เราก็จะเอาเข้ามา2เซต
ครับ
อืม
ค่ะเซตหนึ่งจะเป็นสีสันสดใสหน่อยก็คือแต่งได้วัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
ส่วนอีกเซตหนึ่งจะเป็นเซตที่แต่งง่ายๆคือโทนสีแบบ
อืม อืม
สีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยสำหรับแบบ
แต่งไปทำงานแต่ง streetwear อยู่บ้าน
ใช่ใช
คือ
เดิ่นถนน
แบบ
เขาบอกว่าแบบ basic basic
ได้
เป็นผู้ใหญ่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็แต่ง
ก็แต่งได้หมด ค่ะ
อืม
สามารถแต่งได้
ซึ่งจะบอกว่าที่นำเข้ามาตรงนี้เนี่ยคือ1คือเข้ามาอยู่ใน
ค่ะ
Joy and Coin
ค่ะ
ใช
2ก็คือ่ว่านำเข้ามาจากต่างประเทศนั่นก็คือ
ใช่ค่ะ
อเมริกา
ใช่ค่ะตัวนี้นำเข้ามาจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ
อืม
ครับ
ก็คือเป็นแบรนด์ BH Cosmetics ตัวนี้จะโด่งดังมากในสหรัฐอเมริกาแต่ว่าในประเทศไทยยังไม่มีตัวแทนจำหน่ายก็คือเราเป็นตัวแทนจำหน่ายเพียงเจ้าเดียวใน
อืม
อืม
เมืองไทยค่ะ
คือต้องบอกก่อนว่าอเมริกาเนี่ยมันเป็นประเทศใหญ่ถูกไหมฮะ
โอ้ย
ค่ะ
แล้วก็มันจะมีเครื่องสำอางที่แบบดังระดับ
มหาอำนาจเลย
world class
ใช่ค่ะ
เป็นแบรนด์ระดับโลกที่แบบใช้กันมี
อืม
counter brand
ค่ะ
ใช่
แต่ว่าในส่วนของในประเทศอเมริกาเองจริงๆเนี่ยเขาก็มีโหอะไรแข่งกันเยอะแยะมากมาย
ใช่
ดังนั้นการจะทำอะไรให้ติดแบรนด์ของตลาดอเมริกาเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่และ
ใช่ใช่
โอ้ยากยากยากค่ะ
เป็นเรื่องยากมาก แต่วันนี้มันมีแบรนด์นี้ขึ้นมาแล้วนั่นชื่อว่า
BH Cosmetic ค่ะ
BH
โอ
ค่ะ
BH Cosmetic
เค ทีนี้มาในส่วนของเมืองไทยเนี่ยเดี๋ยวขอเล่าแล้วก่อนละกันเพราะว่าคุณผู้ชมทางบ้านอาจจะไม่ได้เป็นคนแต่งหน้ากันมากนัก
อืม
ก็คือว่า ถ้าเข้าไปในศูนย์การค้า
ค่ะ
ชั้นหนึ่งเนี่ยที่มันส่วนใหญ่จะดูใสๆวาวๆดูสว่างไว้ก่อนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นโซนเครื่องสำอางทั้งหมด
อืม ถูกต้องค่ะ
ก็จะมีเคาน์เตอร์แบรนด์ต่างๆเนี่ยอยู่ซึ่งตรงนี้ยังไม่มีของยี่ห้อนี้
อืม
ยังค่ะ
ใช่
ยังนะฮะซึ่งต้องบอกต่อว่า
ว่า
ของชิ้นหนึ่งเวลาซื้อทีนึงเนี่ย
เครียด
อ่ะบอกหน่อยเจน่นี่มันเป็นยัง
ใช
เอาแค่หลุมเดียวคุณผู้
ไงบ้าง
สีเดียวนะ
ชมเอา
สี
คะ
แค่หลุมเดียวสีเดียวตรงนี้นะ
เดียว
เขาไม่ขายเป็นสีๆเลยว่างั้นเถอะใช่
เกือบพัน
ใช่
จริงๆคือแบบ
ในราคา1,000 บาท
คือเรายอมรับตรงนี้ได้เพราะว่าเราชอบแล้วก็มันคุ้มกับที่เราเสียไป
ใช่ ถ้าคนที่แต่งหน้าแล้วก็ใช้อาจจะรู้ว่าแบบ
ใช่ถ้าคนที่เขาถูกต้องค่ะ
ใช่
ราคาแบบ
ก็คือว่าเหมือนเราอยู่ในสถานการณ์ที่เราจำยอมอ่ะเพราะทุกแบรนด์มันขายราคานี้กันหมด
สูงมาก
ใช
เราซื้อสูตรถูกมากสุดมันก็แพงถูกกว่ากันไม่
ใช่
100 200 แค่นั้นถูกไหมฮะเหมือนกันที่ลูกปลากำลังจะน้องปลากำลังจะบอกว่า
ไม่กี่ร้อยใช่ค่ะ
ตัวเองก็เป็นเหมือนกันก็ใช้ของพวก
ใช่ค่ะ
ผู้หญิงโดย
นั้นอยู่
ใช่
ทั่วๆไปก็เป็นกันหมด
ก่อนหน้านี้ก็ซื้อเครื่องสำอางในเคาน์เตอร์แบรนด์ในห้างเหมือนกัน
อืม
ค่ะ
คือแบบเข้าไปนี่หมดทีนึงเยอะเลยอะค่ะ
อืม
ก็แค่หลุมเดียวก็เท่าไหร่
แล้วก็ได้มาแบบไม่เท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ได้น้อย
แต่พอไปเจอตัวนี้เราก็ดูในอินเทอร์เน็ตอะนะคะ
ค่ะ
อืม
เห็นแบรนด์นี้แล้วเออน่าสนใจ เพราะว่า
อืม
palette หนึ่งเนี่ยมีถึง120สี
อืม
120สี
palette นี่คือภาษาชาวบ้านผมเรียกเป็นถาดๆแล้วกัน <laughs> ใช่ palette หนึ่งก็คือมี120สี
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้จากคนที่เคยใช้เครื่องสำอางเนี่ยถามสาวๆทั้ง3ท่านแล้วกัน
ค่ะ
จากคนที่เคยใช้เครื่องสำอางก็คือว่าโอเคแหละสีมันก็คือส่วนหนึ่งของสี ในส่วนของปริมาณก็ปริมาณคุณภาพติดคงทนก็คงทนถ้าเกิดใช้เคาน์เตอร์แบรนด์อยู่แล้วคงทราบกันดีอยู่พอวันหนึ่งได้มาใช้อันนี้ได้มาลองแตกต่างหรือดีกว่ากันยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
อืม อืม
ก็คือตัวนี้คือพูดได้เลยว่าเทียบเท่าตัวเคาน์เตอร์
เทียบเท่า
อืม
แบรนด์ที่เคยใช้อยู่
แต่ราคา
อืม
ราคาถูกกว่าเยอะ
ถูกกว่ามาก
ถูกก็เยอะ
มาก
ใช่
อืมราคาเดี๋ยวต้องแอบบอกทีหลัง
ใช่อย่างแบบ
ต้องแอบบอกทีหลัง
นะโอเคได้
<laughs> อย่างตอนเช้าอย่างเงี้ยเราแต่งหน้าไปทำงานใช่ไหม
อ่ะ ครับ
ค่ะทุกคนต้องแต่งผู้หญิงอ่ะ
ใช่ถ้าแบบ
ใช่
อืม
เป็นแบบเครื่องสำอางแบบ อะไรอะไรนะเออ
เกาหลีเนาะ
อะไรอย่างนี้
เออ
เกาหลี
เกาหลี
อะไรอย่างนี้
อะไรอย่างเงี้ยคือแบบพอเริ่มตกกลางวันก็จะเริ่มแบบจาง
อืม
เลอะ
แล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบหรือว่าแบบตกมาแถวนี้อะไรอย่างเงี้ยเออใช่
ไม่เลอะก็จาง หางตาใต้ตาเป็นหมีแพนด้าเลยค่ะ
ใช่อะแต่งทีเป็นแพนด้าเลย
ใช่แต่ว่าตัวนี้คือแบบกล้าพูดได้เลยว่าสีติดทนนานมาก
อืม
อืม
ลูกค้าค่ะมีไปรับปริแต่งหน้าไปรับปริญญา
ครับ
คือเขาก็แบบคอมเมนต์มาเลยว่าแบบแต่งตั้งแต่เช้าจนเย็นแบบสียังอยู่อยู่เลยอะไร
อืม
คือรับปริญญาถ้าเกิด
อย่างเงี้ย
makeup ไม่ดีเนี่ยเละนะคะ
ใช่เพราะมัน
ใช
ทั้
่
ร้อนด้วย
งเหงื่อทั้งแดดทั้งหน้าก็ต้องทั้งวันด้วย
ใช่
ใช่
ถ้าผ่านปริญญาไปได้ก็ถือว่าเทพแล้วค่ะ
ใช
work มาก
่
แล้วผมจะบอกให้ฟังว่าแท่ที่ผมรู้มานะแต่งหน้ารับปริญญาเขาก็ใช้ของดีของแพงใช่ไหมเขาต้องอัดหนักให้มันอยู่ตั้งแต่เช้ายันเย็นแต่งหน้าทีหนึ่งโอ้โหเป็นพันถูกไหมฮะหลาย
จริงๆ อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
พันบาท
หลายหลายพัน
ค่ะ
หลาย
นะคะ
เออ
พันเลยแหละไม่พันนึง
นี่แต่ง3,000นะคะ
นั่นคือ rate ราคาปกติอยู่แล้ว
อืม โหใจร้ายจริงนะคิดหนูแพงจังเลยเนาะ
อืมแพงมากเลย
<laughs>
ใจร้ายใจดำกับตาจริง
แต่เราทำไมเราก็ยอม
<laughs> เพราะเราแต่งเองไม่ได้
ๆอ่ะทีนี้
เราแต่งเองไม่ได้ถูกต้องไหม
เออ
แต่พอมาเจออันเนี้ยค่ะคือแต่งง่ายมากเลยเนาะ
ใช่
เพราะเขา
อืม
คือแบบ
จะไล่สีมาให้เลย
คนที่เพิ่งเริ่มแต่งหน้าก็สามารถลองแต่งเอง
อืม
อ
ได้
อืม
ื ม
ค่ะ
คือเดี๋ยวนี้ก็ต้องบอกว่าการแต่งหน้าเนี่ยมันมีทริคมันมีเคล็ดลับมากมายอยู่ใน YouTube เราเปิดดูได้
ใช่ค่ะ เอาเราเปิดอ่านได้
เรา search แป๊บนึงเราก็เจอแล้วแต่ว่าไอการที่จะมีของครบ
ใช่
มีเหมือนในคลิปวิดีโอเขาเนี่ยโอ้โหมัน
มันยาก
ลงทุนเยอะ
ไม่ใช่
ใช
ด้วย
มันลงทุน่เยอะคุณ
ใช่
ใช่ค่ะ
ยังถามว่าคนมี skill มีทักษะการแต่งหน้าแล้วอยู่ดีๆจะไปรับจ้างส่งเดทเนี่ยถามว่าลงทุนเท่าไหร่ ตลับจริงก็ซื้อได้แค่รอบเดียวอันที่เหลือมาเติมของอะไรก็ไม่รู้ประตูน้ำสำเพ็งเราก็ไม่รู้ถูกไหมอ้าวอันนี้พูดกัน
อื ม ใช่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 
จริงจริง
เรื่องจริงมันก็มี
ใช่ใช่
จริงจริง
คือเราไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรไปบ้างไง
มันก็มี ถูกไหมฮะนั่น
ตลับเป็นในห้างแต่ข้างในเป็นแบบ
เออเป็นแบบประตูน้
ถูกอ้าวอย่างนี้เรา
ริมถนน
ก็เจอกันเยอะเราก็เคยเห็นกันบ่อยอยู่ในวงการเราก็รู้ใช่ไหมแต่ถามว่าพวกนั้นนะเขามันมีที่มาที่ไปเพราะว่าไอ้ของจริงมันราคาสูงมากไง
อ่า ค่ะ มันสูงจริง
แล้ว ใช่อ่ะโอเคดังนั้นทำให้เวลาลูกค้าเขาแต่งหน้าเขาเห็น ตลับเห็นยี่ห้อโอเคเขาก็วางใจไปส่วนหนึ่งแล้ว
ๆหุยใช้ยี่ห้อนี้เลยเหรอ
ใช่
ำอืม
ไว้ใจแต่แท้จริงแล้ว
แต่ แท้จริงแล้วผ่านไปแค่เลี้ยงเพลแค่นั้นแหละคุณหน้าคุณไปแล้วยังไม่ถึงเลี้ยงเย็นเลย
อื
<laughs> ถูกไหมฮะ
ม
ค่ะจริงค่ะ
ค่ะ
ทีนี้พอมาถึงอันนี้วันนี้ก็รู้สึกจะมีหลายอย่างเหมือนกันขออนุญาตเจาะไปทีละตัวแล้วกันนะครับ
อืม
ได้ค่ะ
ตัวแรกเลยอันใหญ่สุดนั่นคือ
ตัวนี้เป็น palette อายแชโดว์เป็น120สี
อายแชโดว์ก็คือ
120 สี
ทา
124
ทาตาเป็นสีทาตาตัวนี้จะเป็น
ตาสีทาตา
เซตสาม
ค่ะ
ก็คือเราจะนำเข้ามาสองเซตมีเซตสามกับเซต
2 เซต
อืม
ห้า
โอเค
ใช่ตัวนี้เป็นเซตสาม
เซตสามจะเป็นสีโทนอุ่นๆนะคะ
เดี๋ยวให้กล้องเข้ามาซูมดูใกล้ๆเลยนะครับ
อืม
ดูที่สีเลยนะคุณผู้ชมอันนี้ถ้าเกิดมองเนี่ยพูดกันง่ายๆมีสีแบบ colorful เนี่ยอัน
ใช
ใช
นึงฉู
่
่
ดฉาดหน่อยอีกอันนึงก็จะเป็นสีที่แบบว่า
อืม
พื้น
โทนแต่ง
โทน
พื้น
อุ่นๆให้แต่งง่ายๆหรือจะ
ง่าย
ใช่
เป็น smoky eye ก็ได้
อืม
ๆตัวนี้ก็ครบ
คือ
แค่นี้ก็ครบแล้วค่ะไมันต้องซื้ออะไรเพิ่มแล้ว
เลย
ใช่ไม่ว่าจะแบบใส่เสื้อผ้าสีอะไร
ซึ่งนี่
ได้หมด
ได้หมด
ได้หมดเข้าหมดเลย
ทีนี้ถ้าเกิดว่าจะ drop จาก colorful อันนี้ก็จะมีอีกฐานหนึ่งทางด้านนู้นใช่ไหมฮะของด้านหลัง
ใช่ตัวนู้นจะเป็นเซตห้าค่ะ
เซต 5
อ๋อข้างหลังตัวเองมองไม่เห็นมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ให้กล้องซูมไปดูหน่อยนั่นก็เป็นอีกเซตหนึ่ง
อืมอันนี้คือเซตห้าอ๋อก็จะสีสันอีกแบบหนึ่ง
เน้นเป็นโทนน้ำตาลนะคะ
ยังคงเป็น eyeshadow ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเป็นอายแชโดว์สำหรับคน
ใช่ค่ะ
ใช่
ที่ชอบโทนน้ำตาลแต่งง่ายๆอาจจะ match สีแบบ
แบบออกแนวผู้ใหญ่หน่อยหรือว่า
ใช่
อืม
ตัวนี้เราก็ใช้อยู่
แต่ผมจะบอกอะไรให้นะว่าคนที่เขาแต่งหน้าเป็นจริงๆแล้วเนี่ย คือทุกอย่างในเครื่องสำอางอ่ะเขา match กันได้หมดเลยเขาเอาสี่มาผสมกันเขา
ใช
ใช่อ่ะ
เอาอะไรกันแล้วถ้าเกิดมีมาแบบคือปกติเขามีกันแค่แบบแม่สีสองสามสีอะไรเงี้ยเขาก็ผสมกันได้เยอะแล้ว
อันนี้มันง่ายมากในการไล่สีตา
<laughs>
ใช่
ใช่ไหมฮะ
เข้มไปอ่อน
มันมีทุกสีเลย
อย่างน้ำตาลก็จะเป็นน้ำตาลเข้มไล่ไปอ่อนเป็นแบบ glitter กากเพ่ชรเป็นวิ้งเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช คือตัวนี้จะมีครบทั้งเนื้อ matte แล้วก็ตัวที่เป็น shimmer ด้วย
shimmer
เนื้อ matte อธิบายนิดนึงฮะเนื้อ matte กับ shimmer
เนื้อ matte
ก็คือถ้าเป็นเนื้อ matte ก็คือจะเป็นสีด้านแต่ถ้าเกิด shimmer คือ
อ่า
เงาหน่อย
วิงวิงเงาเงา
เงาเงามีวิงวิงอะไรอย่าง
มีกากเพชร
มี
เงี้ยใช
อะไรอย่างเงี้ย
glitter
ใช่
่
โอเค
ส่วนใหญ่ผู้หญิงก็จะชอบ
เยอะไหมเยอะไหม detail เยอะมาก
โอเคโอเค ทีนี้เข้าใจแล้วว่าโอเคในเรื่องของการแต่งหน้ามันต้องอาศัยทักษะถ้าเกิดแต่งเป็นเนี่ยใน มันคงเอาแบบสีมาสลับกันมั่วไม่ได้ในดวงตาดวงเดียวถูกไหมฮะดังนั้นอ่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
อันนี้เขาเรียงแถวมาให้แล้ว
ใช่เขาเรียงมาให้เลย
ว่าหัว เข้มหางอ่อนหางอ่อนหัวเข้มอะไรก็แล้วแต่
อะไรอย่างเงี้ย ใช่
โอเคทำออกมาแล้วโอเคง่าย
แล้วแต่สไตล์แต่ละคน
ไม่พลาดนะคะถ้าแต่ง
ไม่พลาด
ไม่ค่อยพลาด
ไม่
เอากล้องซูมมาใหม่ดูสิครับไม่พลาดไม่พลาด
ไม่ค่อยพลาด นี่คือคุณปาก็ตัวนี้เลยนะคะ
นี่ดูคุณปา
ใช
ทั้งสอง
่
คุณแพทริกนี่
ท่านเลยนะคะ
เป็นไง
นี่
เป๊ะไหมฮะ
ต้องอย่าไปซูมใกล้มากนะเดี๋ยวเขิน
นี่ อีกท่านหนึ่งนี่เขินนะเนี่ยผมแซวจะแขกรับเชิญเขินมาเนี่ย เห็นไหมฮะนี่
เป็นใครก็เขินแบบพี่เชา
อ่ะทีนี้ในเรื่องของ Eyeshadow โอเค2เซตที่นำเข้ามา
ค่ะ
ต่อไปเป็นอะไรฮะอันนี้ที่นำมาโชว์
ใช่ ตัวนี้เป็น blush on
บัตออนเป็นปัดแก้มอะค่ะ
เป็นปัดแก้ม
แต่ว่าในตลับหนึ่งเนี่ยมันก็จะมี2เฉด
ครับผม
อาจจะปัดแก้มแล้วก็อย่างสีอ่อนๆก็สามารถทำเป็นไฮไลท์ได้
อืม
ขออนุญาตให้คุณผู้ชมดู
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็คือสร้างมิติให้หน้า
หน่อยนะฮะ
พี่เชาเอาไปอีกอันหนึง
ได้
ใช่ถ้าใครที่แต่งหน้าก็จะรู้จักดีพวกไฮไลท์ก็คือ
อืม
แต่ถ้าเกิดคนไม่แต่งหน้าผมจะอธิบายให้ฟังแต่งหน้าเนี่ยคุณผู้ชมมันเป็นเรื่องของแสงและเงาก็คือในส่วน
สำคัญมาก เออใช่ใช่ใช่
จริงๆจริง
ถูกไหมฮะมันเป็นเรื่องของแสงและเงามันเป็นเรื่องของการวาดรูปแบบคุณผู้ชมไอ้ตรงไหนที่มันควรจะมีเงามันทำให้เราดูหน้ามีมิติไม่มีมิติมันก็อยู่ที่เราใส่สีเข้าไป
ใช่ใช่ใช่ ใช
ใช่
ถูกไหมฮะ
่
เลย
ไม่ว่าจะเป็นแบบการสร้างให้มันเกิด มิติที่หน้าให้กรามชัด
คือแบบสีเข้มก็เอาไปปัดตรงส่วนที่ต้องการปกปิดอย่างเงี้ยค่ะ
อืมโหนกแก้มสูงกรามใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ตีกรอบหน้าอะไรอย่างเงี้ย
เป็นต้น
<laughs>
อ่ะโอเคอันนี้มีมากี่ตัวกี่สียังไงครับ
จริงๆอันนี้มีมา5ส
มีห้าสี
ี
ครับ
ค่ะ
5 สี
ก็จะเป็นชมพูส้มแบบชมพูแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือมีทุกโทน
อื
ค่ะ
ม
ครบเลย
โอเค ก็ถือว่าเป็นสีที่ครบแล้วแหละครอบคลุมแล้วเพราะว่ามันคงบัตร
ค่ะ
blush on มันคงสีเยอะกว่านี้ไปไม่ได้ม่วงเขียวนี่ไม่ต้อง
จะไปเขียว
โอ้ไม่
ไม่
ไม่ได้
ได้ไม่ได้
ได้ไม่ได้
เอ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมทางบ้านบอกเอ๊ะอยากจะลองแต่งหน้าทำไมนี้สีน้อยจังเลย
ไปโดนใครตบมาหรือเปล่าปัดม่วงมาที่หน้าช้ำมาเลยนะช้ำเนื้อช้ำหนองมาเลยนะ
ใช่
ทะเลาะกับแบบแฟนที่บ้านหรือเปล่าอะไรเงี้ย
โดนแบบฝ่ามืออรหันต์
โทนม่วงประกายเขียวอะไรอย่างงี้นะไม่ได้ใช่ไหมอ่ะโอเคก็คือจบไป2อย่างแล้วมี
ค่ะ
ในส่วนของ eyeshadow และ blush on
อืม
ค่ะ
ใช่
ต่อไปอีกอันหนึ่งที่จะทำให้เราดูดีขึ้นมาได้อันนี้สำคัญมากหลายคนเห็นช่างแต่งหน้าที่เขา
สำคัญ
professional จริงๆเขาใช้มือบ้างใช้อะไรบ้างหรือเราเคยเห็นแม่เรานะเขาก็ถนัดใช้มือใช้อะไรอย่างงี้แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนแต่คนที่ของที่มันสมควรจะใช้จริงๆแล้วเขามีไว้ให้ใช้นั่นคือเป็นเรื่องของแปรง
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
ใช่
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
เล่าก่อนว่าแปรงในท้องตลาดเนี่ยอันนึงเนี่ยในเคาน์เตอร์แบรนด์อันนึงของจริงนะอย่าไปดูของ
ของจริง
ปลอมนะ
ของจริง
เออ
ของจริงหมายความว่าเขาใช้ มีส่วนผสมของขนจริง
ใช่ค่ะ
ขนอะไรคะ
ถูกไหมฮะ
ขนสัตว์จริงๆอะ
ขน สัตว์
อ๋อ
ค่ะ
ขนสัตว์นี่แหละ
คนอะไร
ขน
แล้วแต่ว่าเขาจะ
สงสัยว่าสัตว์อะไรอะไรอย่างงี้
และกระต่ายมั้งพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แหมทุกคนมองหน้าหมดเลย
อ่ะต้องบอกก่อนว่าในท้องตลาดโอ้โหอันนี้เอาเรื่องเลยราคา
อันนี้ราคาสูงมากถ้าแปรง
ค่ะ
ต่ออัน
ที่ขาย ใช่ส่วนใหญ่จะขายแยกเนาะ
ต่ออันใช่
ใช่ใช่ต้อง
ในท้องตลาด
ใช่
สะสมทีละอันทีละอันเพราะซื้อทีเดียวก็ไม่ไหวนะคะงบไม่มี
อันหนึ่งก็พันกว่าบาทแล้ว
ใช่แค่อันเดียวนะ
ใช
800 1,000ประมาณเนี้ยค่ะ
่ ถ้าจะมีครบเซตนี่หมดเยอะ
ใช่
เป็นหมื่น
มาก
อันก็10อันก็เท่าไหร่แล้วอะ
ใช่ ใช่
ใช่ค่ะเป็นหมื่นเลยอะค่ะ
ผมถึงว่าอย่างช่างแต่งหน้าในกองถ่ายในสตูดิโอผมเนี่ยนะคุณแม่อ้อมเลยนะโหหายไปอันหนึ่งเนี่ยแทบจะผูกคอตาย
ใช่ค่ะ อืม คุณแม่อ้อมชาชินี ถูกแกบ่นทั้งวันแป้ง
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่
ฉันหายแป้งฉันหายไปไหนคะแป้งฉันหาย
ใช่อันนี้หายไปอันหนึ่งแทบจะผูกคอตายดังนั้นเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากของคุณผู้หญิง
ใช่ค่ะ
แต่ถามว่าการที่จะซื้อแบบนั้นแล้วอย่างสมาชิกจอยคอยที่อยู่ที่บ้านเนี่ยนะฮะ
อืม
ถามว่าความจำเป็นที่จะต้องไปเสียเงินเป็นหมื่นหรือ20,000เพื่อจะมีแปรงครบเซต
อืม
บางทีมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่อง
ใช่มันไม่ใช่เรื่อง
ถูกไหมฮะที่จะต้องเสียราคานั้นแต่วันนี้ก็เอามาเหมือนกันถูกไหมฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวราคาเดี๋ยวจะพูดทีหลังนะคุณผู้ชม
ค่ะ
หลายๆคนต้อง
เพราะว่า
<laughs> อยากรู้ราคาอยากรู้ราคาใช่
อยากรู้ราคาแล้วไงพูดได้เกินอารัมภบทมานานมากแล้วถูกไหมฮะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตดูแปรงก่อนมีอะไรยังไงมาบ้างวันนี้
ค่ะ
ค่ะเซตแปรงจะมี2เซตนะคะ
ค่ะ
ครับหยิบได้เลยฮะ
หยิบเลยค่ะเดี๋ยว
เซตหนึ่งจะมี
อันนี้
รบกวน
แปรง
นะผมขออนุญาต
หยิบ
แต่งหน้าทั้งหมด12ชิ้นนะคะ
ใช่เซตนี้เป็นเซต12ชิ้นก็คือจะมี3สี
ครับ อืม
ค่ะ
แต่ละเซตก็คืออันนี้เป็นสีม่วงเนาะสีม่วง
ม่วง
อืม
อ๋อม่วงชมพูดำ
สีชมพูแล้วก็ดำตัวนี้จะเป็น ขนแท้ผสมขนเทียม
อื
ค่ะก็คือนุ่มมาก
ม
แต่ก็นุ่มเหมือนกันนุ่มเหมือนกัน
จะ ปัดแล้วจะไม่บาดหน้า
เออไอ้แปรงนี่ถ้าเกิดใช้ไม่ดีนี่บาดหน้านะ
อืม
ใช่ใช่ใช่แล้ว
แล้วขน
แสบ
ก็
เนี่ยไม่มีหลุดไม่มีร่วงนะคะ
ถ้าเกิดแปรงถูกๆอ่ะคือคนที่เคยแต่งก็จะรู้เวลาปัดไปบางทีปัดสอง
อืม
ติด
สามครั้งก็บานแบบพัง
เคยใช้
แล้ว
แล้วอะไร
ค่ะเคยใช้
ก็ติดหน้าติดอะไรอย่างเงี้ยหลุด
อย่างเงี้ย
ขนหลุดด้วย
เออใช
อืม
่แต่ว่าตัวนี้คือ
อืม
ขนแน่นแล้วก็แบบ
นิ่ม
ใช่
อืม
นิ่มมาก
แล้วก็คือสามารถที่จะมีครบเซตได้ในนี่เลยใช่ไหม
ก็ครบเลยอะ
ๆใช่ครบ
เออครบ
ค่ะอัน
เลยก็
เลย
นี้
คือแต่งหน้าได้แบบ
ทั้งตาทั้งหน้าเลยอะค่ะ
ผมคงไม่ต้องมาอธิบายว่าอันไหนมันทำอะไรนะเพราะคุณผู้หญิงอาจจะทราบ
professional
<laughs> ใช่ไหม
มันเย
<laughs> ใช่
ไม่ต้องใช่ไหม
อะไป
ใช่
เพราะอันนี้รู้กันอยู่ใช่ไหมว่าอะไรเป็นอะไร
ใช่ ใช่ค่ะ
นะ
ค่ะ
ใครอยากจะแต่งหน้า มือใหม่ก็ดู YouTube ได้เขาก็คงบอกว่าอะไรเป็นอะไรนะ
ใช่เพราะแต่ละชนิดเขาจะมีวิธีการใช้ของเขาอยู่
ใช่ ส่วนมากผู้หญิงจะรู้อยู่แล้ว
ก็จะรู้อยู่
เขารู้อยู่แล้ว
แหละ
ใช
แล้ว
ใช่ไหมฮะไอ้ที่ผมขออนุญาตถามนิดนึงว่า
่
อย่างผมมองเนี่ยไอ้แปรงอันหนึ่งมันก็แปรงก็คือแปรงอะแต่ความจำเป็นที่จะต้องใช้ให้ถูกที่ถูกอันถูกการใช้งานของมัน
ค่ะ
มันสำคัญมากไหม
สำคัญนะ บางคนแบบคิดว่าเอ้ยเซตแปรงไม่สำคัญหรอกใช้มือแต่งแบบอะไรแต่ง
อืม
อืม
บางทีเราไม่ได้ professional เท่าคน
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
ที่แต่งหน้าเก่งๆอะไร
อืม
ใช่
เงี้ยเราใช้มือบางทีแบบเลอะเทอะ
อืม
มือเรามีเหงื่อด้วยนะ
ใช่แล้วบางทีแบบเราปาดไปอย่างเงี้ยเราแบบ
อืม
control ไม่ได้
มันไม่เนียน
มันไม่เนียน
อื
เออ
มันไม่
ม
จริง
เนียนเหมือนแปรง
มันเกลี่ยไม่ได้เหมือนแปรง
ใช่
ใช่
อืม
ใช่ไหมคะ
บางทีแบบปัดแก้มอย่างเงี้ยจะไปเอา
โอ๊ยเอามือ
มือ
โอ้แบบ
ไม่ได้
ไม่ได้
มันไม่ได้
อืมไม่ได้ใช่ไหม
<laughs> ไม่ได้อย่างแรงผิด
ใช
ไม่ได้
่
ค่ะผิดอย่างแรง
นะเดี๋ยวมันจะเป็นปื้นเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ใช่ใช่
อืม
มันต้องยังไงก็ต้องใช้อะค่ะแปรงอะ
ยังไงก็ต้องใช้แล้วยิ่งถ้าเกิดแบบแปรงราคาถูกคุณภาพต่ำปัดไปนี่แบบ
อืม
เจ็บหน้าเลยอ่ะ
คือเป็นแฟชั่นใหม่ที่เลือดฝาดไงคะเลือดซิบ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 
อย่าซื้อดีกว่าอย่างนั้น
ใช่
ซิบบนหน้าด้วยอะไรอย่างเงี้ย
บาดหน้าใช่ไหม
คือแปรงแปรงบาดหน้า
คือเอาจริงๆเนี่ยถ้าเกิดใครที่เดินนะฮะคือเครื่องสำอางเนี่ยเดี๋ยวนี้ค่อนข้างที่จะมีขายเยอะ
ใช
มีขายตั้ง่แต่ในอินเทอร์เน็ตใน Instagram หรือว่าขายในตามตลาดนัดมีหมดคุณผู้ชม
ค่ะ
แม้กระทั่งแต่เราเองที่ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากอย่างคุณผู้ชายนะฮะเดินผ่านกับแฟนอย่างนี้เราเห็นเลยว่าไอ้ตามที่เขาวางแผงอยู่เนี่ยมันจะมีแปรงขายผุดเข้าผุดออกได้อย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
อะไรเหล่านั้นอ่ะดูภายนอกอ่ะโอเคยังไม่เคยมีใครใช้นี่มันก็ดูใหม่ดูเป็นพวงสวยดี่
ใช
ค่ะ
แต่ถามว่าใช้ไปแล้วมันไม่ได้
มันบาน
อืม
คือแบบไม่อยากแนะนำคุณผู้ชมอืม
ส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกขนสังเคราะห์มากกว่าพวกนี้
ใช่
ครับ
อืม
อีกอย่างหนึ่งราคาจากตรงนั้นขยับมาใช้ของดีของจริงแต่มีคนนำเข้ามาให้แล้วมันคุ้ม
ใช่
ใช่
ค่ากว่ากันเยอะถูกไหมฮะ
คือเพิ่มขึ้นอีกแค่นิดเดียวเอง
อย่างนั้นเวลาขายที่เราเห็นก็อันละ100ใช่ไหม
ใช่
อ่า
ก็คืออันเดียวแต่ถ้าซื้อเราอย่างนี้ทั้งเซตเลยคุ้มกว่า
ค่ะ ตุ้ม
อืม
แน่นอน
เดียวแล้วราคาไม่ได้แบบ
คุณภาพก็ เป๊ะกว่า
ใช
เยอะแยะอะไรเลย
่ราคาพอรวมๆแล้วก็พอกัน
อืม อ่ะทีนี้ก็อารามทบมาได้เวลาสมควรแล้ว
อืม
ถูกต้อง
ขออนุญาตถามราคาหน่อยแล้วกันว่าอะไรเป็นยังไง นะฮะ
นี่แหละคือสิ่งที่คุณผู้ชมทางบ้านรอ
อ่า
ค่ะ
คอย
เอาตัวหลักๆแล้วกันเอาตัวหลักๆแล้วกันเพราะเดี๋ยวอันนี้เนี่ยเราจะมีในส่วนของเบอร์โทรให้โทรถามได้อยู่แล้วว่าอะไรเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะฮะแต่เอาตัวหลักๆที่พอจะทราบ อย่างตัวนี้
คือตัว120สี
ค่ะ
120 สีอายแชโดว์
120 สี
รา
1,290 บาทเท่านั้นเอง
โอ้ โห
งั้นรู้ราคาตัวเดียวพอแล้วคุ้มแล้วคุณ
ค่ะ
เออ
แค่คำว่า 1,000น่ะก็คุ้มแล้วคุณเพราะ
คุ้มจริง
อืม
ปกติหลุมเดียวตามเคาน์เตอร์แบรนด์มัน800
อืม
800
ใช่
100 890 150
กว่าบาทแล้ว
อืม
ใช่ไหมสองสีก็เท่าไหร่ละ
ๆอันนี้ 120
อันนี้120สี
อันนี้ใช้ไป
ใช่
1,200
5 ปีไม่รู้จะใช้หมดหรือ
หารที่สี่เท่าไหร่
โอ้
เปล่า
หนูหารที่สี่เท่าไหร่124 1,200เนี่ย สี่เออนั่นแหละ
คือมันคุ้มมากอ่ะคุ้มจริงๆอ่ะยิ่งกว่า
เอาไปกดเครื่องคิดเลขเอาละกันคุณผู้ชม
หลุมละ 10กว่าบาทใช่
หลุมละคุ้มอีกอ่ะ
ใช่ใช่ทีนี้ต้อง
ไหม
เออ
บอกก่อนว่าพอราคามันน่าตกใจแบบนี้เอ๊ะเดี๋ยวคนจะงงว่าอ้าวตกลงเนี่ยเป็น SME ลุกขึ้นมาทำจ้างโรงงานทำเองหรือเปล่าเพื่อที่จะมาตัดราคาในท้องตลาดและขาย
อ๋อไม่
อืม
ถูกไม่ใช่
คือไป search หาข้อมูลใน
ไม่ใช่
กลับมาที่ข้อมูลตอนแรกก็คือว่าทุกอย่างเนี่ยนำเข้า
อินเทอร์เน็ตได้เลย
นำเข้าแล้วก็
จากอเมริกา
ใช่
บริษัทเราก็มีหนังสือนำเข้า
เรียบร้อย
ค่ะ
อย่างถูก
ถูกต้องหมด
แล้วก็เป็น
ต้องตาม
แล้ว
หนังสือรับรองว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างถูกต้อง
กฎหมาย ใช่แล้วตัวนี้
แต่เพียงผู้เดียวตอนนี้
ค่ะใช่
เราก็ได้จดทะเบียนเลขอย.เรียบร้อยแล้วก็
อืม นี
ค่ะ
คือ
่
อืม
มั่นใจได้
การันตี
ถูก
แน่นอน
กัน
ต้อง
ค่ะ
เต็มที่เลย
คือต้องบอกก่อนว่าการที่อะไรมันจะลุกขึ้นมา
ค่ะ
popular ได้ในอเมริกาเนี่ยโหคุณมันเป็นผู้นำโลกอะนะ
มันยาก
แต่ว่า
อืม
ค่ะ
แบรนด์นี้ดังในเติบโตเร็วมากในสหรัฐอเมริกานะคะ
ใช่ไหมฮะ ใช่ นั่นแหละฮะก็นั่นเลยผู้หญิงคงจะเข้าใจกันดีผมก็ไม่รู้จะ
คือแบบ
อธิบายอะไรยังไง
คือกำลังอึ้งกับราคาอยู่
คือด้วยคุณภาพและราคาเขาเติบโตได้อยู่แล้วอะค่ะในอเมริกา
อืมใช่
อืมก็ถือว่าไม่ใช่แบรนด์กะโหลกกะลานะ
ใช่
ใช
คะแบรนด์จากอเมริกาแล้วก็มาเข้า
่
ใช่
ประเทศไทยปกติเนี่ยมันก็ต้องแพงอยู่แล้วถ้าเกิดของนำเข้า
ทีนี้
อืม
นะ
ตัวที่เข้ามาอ่ะของอเมริกาอาจจะเป็น original ประเทศเขา อันนั้นเขาก็มีแบบ
ค่ะ
full function มีครบทุกอย่างอะนะฮะ
อืม
แต่อันนี้ที่เรานำเข้ามาสรุปก็คือจะมี eye shadow มี brush on แล้วก็แปรง แล้วก็ส่วนนี้ก็คือทยอยเข้ามาอยู่ใน Joy and Coin แล้ว
ค่ะ
ถูกไหมฮะเริ่มทยอยเข้ามาแล้ว
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก็ทยอยเข้ามาเรื่อย
อืม
เข้ามาเรื่อย
ก็จะมีมาอีก
ก็จะมีตัวอื่นอีกที่เรานำเข้ามา
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าตอนนี้ก็มีประมาณนี้ก่อน
ๆค่ะ
ใช่ค่ะ
ๆอืมอ่ะนั้นขออนุญาตถามนิดนึงว่าในขณะที่ช่วงเวลาแป๊บเดียวที่นำเข้ามาแล้วเนี่ย feedback เป็นยังไงบ้าง
feedback เหรอ ก็ถือว่าดีมาก
ดีนะคะ
เพราะว่าตอนเริ่มแรกที่เราเข้ามาเนี่ยเราเจาะแต่กลุ่มตลาดออนไลน์อย่างเดียวเราขายแต่
ครับ อ่าอ่า
อืมใช่ใช่โตไว
ออนไลน์ ใช่แล้ว
อืม
ค่ะ
เพราะว่าช่วงนั้นคือตลาดออนไลน์มันโตไวมาก
แล้วพอดีมีกูรู
อืม
makeup ดังๆในเมืองไทยใช้ด้วย
ใช่
อืม
อืม
ค่ะ
ก็เลย
ยิ่งไปไวเลย
ใช่
ก็เลยไปไวคือแบบ พวกลูกค้าที่ซื้อเครื่องสำอางเนี่ยปกติเขาก็จะดูรีวิวแบบบล็อกเกอร์แต่ง
ใช่ค่ะ
ซื้อ
หน้าอย่างนี้อยู่แล้ว
ถูกถูก
ตาม
พอแบบ
ถูกถูก
ซื้อตามบล็อกเกอร์
บล็อกเกอร์มีอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะ
ใช่
อืม
มีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ใช่
ก็มาซื้อตาม
คือมันมีความน่าเชื่อถือไง
ใช
ใช่
ใช่ไห่ม
ซึ่งต้องบอกก่อนว่าอย่างคนที่เขาทำคลิปวิดีโอแต่งหน้าขึ้นมาอย่างเงี้ยนะฮะบางคนเนี่ยเขาเหมือนกับได้รับการว่าจ้างมาให้มาถือผลิตภัณฑ์
ใช่ใช่คือ
แต่อันนี้เนี่ยเราบอกได้เลยว่าอยากรู้ว่ามันดังยังไงมันดียังไงไป search Google
ใช่
ก็จะเจอต้นตอเจอ
เจอ
ค่ะ
ที่มาของประเทศที่ผลิต
ที่มาที่ไปมีหมด
โอเค
ใช่ค่ะ
อ่ะมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วเดี๋ยวให้น้องปลากับน้องนัทฝากกับคุณผู้ชมทางบ้านนิดหนึ่งแล้วกันนะครับใครก่อนดี
ค่ะ
ฝากผลิตภัณฑ์ BH Cosmetic ของเราด้วยนะคะเพราะว่าคุณภาพดีแล้วก็ราคาพอจับต้องได้ค่ะ
อืม แล้วคนที่ไม่เคยแต่งหน้าเราบอกเขาหน่อยนึงว่าลุกขึ้นมาสวยได้แล้วหรือยังวันนี้บอกนิดนึง
ใช่ค่ะเป็นผู้หญิงต้องลุกขึ้นมาดูแลตัวเองนะคะ
ใช่ ผู้หญิงอย่าหยุดสวยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
พอสวยแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาเองค่ะ
บางทีก็ไม่ต้องพูดอะไรมากนะคุณผู้ชมคำตอบก็อยู่บนหน้าอยู่แล้วนะแขกรับเชิญเราสองคนในวันนี้นะ
ถูกต้องค่ะ
อย่าดูหน้าพิธีกรนะฮะดูหน้าแขกรับเชิญไว้ <laughs> อ่ะซื้อที่ไหนครับเจนนี่ครับ
อย่าดูหน้าพิธีกรนะคะอย่าเพิ่งมาดูตอนนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะแบบนี้นะคะหาซื้อได้ที่จอยมาร์ทของเราทุกสาขาทั่วประเทศนะคะคุ้มค่าคุ้มราคามากๆค่ะหรือว่า 0868835858 โทรมาค่ะ
ครับผมก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับที่จอยคอยเราภูมิใจเสนอมากๆแล้วก็ยังคงมีผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้ให้กับคุณผู้ชมนะครับแล้วก็สามารถติดตามได้ในรายการท้าลองท้ารวยครั้งหน้าแขกรับเชิญจะเป็นใครจะเป็นผลิตภัณฑ์อะไรก็ติดตามชมได้วันนี้เรา4คนต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
เย้